สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวทั่วไทยวันนี้นะคะ อยู่กับซาร่าสายสกุลเศรษฐ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมมาชม ศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปวัฒนธรรมกันที่นี่เลยค่ะ จิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัว จังหวัดราชบุรีค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามผู้รู้กันดีกว่าค่ะ ที่เราได้ชมศิลปะวัฒนธรรมกันอย่างเต็มอิ่มแล้วนะคะ และสำหรับท่านผู้ชมคนไหนค่ะ ที่อยากเดินทางมาชมด้วยตัวเองที่นี่นะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ